สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปาวรีอีกแล้วนะคะ เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือเรื่องการแก้ปัญหาและแนวทางในการพัฒนาทางสังคมค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องรู้จักก่อนว่าปัญหาสังคมคืออะไรนะคะ ปัญหาสังคมหมายถึงภาวะที่กระทบกระเทือนต่อบุคคลจำนวนหนึ่ง ซึ่งมากพอสมควรและมีความรู้สึกว่าควรจะแก้ไขในรูปแบบที่ต้องกระทำร่วมกัน เพื่อให้ปัญหานั้นเบาบางหรือทำให้ดีขึ้น แล้วปัญหาสังคมเนี่ยมันเป็นปัญหาของใครล่ะที่บอกปัญหาสังคม ปัญหาสังคมนะคะ จะต้องเกิดจากคน คนต้องเป็นคนสร้างปัญหานั้นขึ้นมานะคะ มีผลกระทบต่อส่วนรวม คือมากกว่า2คนขึ้นไป คนส่วนรวมเห็นว่าต้องแก้ไขเป็นปัญหาที่สามารถที่จะร่วมกันแก้ไขได้ ต้องร่วมกันแก้ไขได้นะคะ แต่ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ย นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ในสังคมต้องเห็นก่อนว่าปัญหานี้มันเป็นปัญหานะ มันเกิดจากคนนะคะ มันมีผลกระทบต่อส่วนรวมและ เห็นว่าควรจะแก้ไขนะ คนในสังคมเห็นว่าควรจะแก้ไข สาเหตุของปัญหาทางสังคม สาเหตุที่1นะคะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางประชากร คือเนื่องจากสังคมไทยในปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนจากครอบครัวขยายไปเป็นครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น เพราะว่าปัจจัยทางเศรษฐกิจนะคะ บางครั้งผู้ปกครองก็ไม่มีเวลาดูแลเอาใจใส่ทำให้เกิดปัญหาสังคมตามมา เช่นปัญหาเด็กติดเกม ปัญหายาเสพติด นักเรียนจำได้ไหมคะว่าคำว่าครอบครัวขยายแปลว่าอะไร เราเปลี่ยนจากครอบครัวขยายคือการที่มีครอบครัวใหญ่ มีญาติผู้ใหญ่คอยดูแลลูกหลานเนี่ยกลายเป็นครอบครัวเดี่ยวที่มีแค่พ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ พ่อแม่ก็ไม่มีเวลาดูแลลูกนะคะ บางที่นะคะ รุนแรงกว่านั้นก็คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องย้ายจากชนบทมาอยู่ในเมืองทำให้ไม่สามารถที่จะดูแลลูกได้ ต้องฝากลูกไว้กับคุณปู่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายนะคะ ก็อาจจะทำให้ท่านเหล่านั้นเนี่ยดูแลเด็กๆได้ไม่เพียงพอเด็กๆก็โหยหาความรักจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เป็นปัญหาทางสังคมตามมาได้ด้วยค่ะ ข้อที่2นะคะ การเปลี่ยนแปลงค่านิยมทางวัฒนธรรม สังคมแล้วก็เศรษฐกิจค่ะ การเปลี่ยนแปลงของสังคมนะคะ มีหลายเรื่องทั้งเรื่องเยาวชนท้องในวัยเรียน การขาดระเบียบวินัย ไม่เคารพสิทธิของผู้อื่นนะคะ เช่นการแซงแถว การทิ้งขยะในที่สาธารณะนะคะ ความเหลื่อมล้ำทางสังคมในแง่ของรายได้นะคะ คนจน จนมากนะคะ คนรวยก็รวยมากนะคะ คนจนจนไม่มีจะกินนะคะ ไม่มีอะไรจะกินแล้ว แต่คนรวยเนี่ยได้รับอภิสิทธิ์มากมาย แล้วก็มีสิทธินะคะ มีทรัพยากรเป็นเจ้าของทรัพยากรส่วนใหญ่ของประเทศ อันนี้ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมตามมาค่ะ ข้อที่3นะคะ การจัดระเบียบทางสังคมที่ไม่มีประสิทธิภาพนะคะ คือการที่เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่เข้มงวด ไม่จริงจัง ปล่อยปละละเลยให้มีแหล่งอบายมุขนะคะ สถานเริงรมย์ต่างๆ ที่ไม่ปฏิบัติตามกฎหมายนะคะ หรือว่ามีการฝ่าฝืนกฎหมาย ปิดถนนเพื่อที่จะไปขับรถซิ่งกันเป็นต้น ปัญหาทางสังคมที่สำคัญของไทยนะคะ มีหลายปัญหาเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัวขาดความอบอุ่น ปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด ปัญหาความยากจน ปัญหาโสเภณี ปัญหาการว่างงาน ปัญหาโรคเอดส์ ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวงนะคะ หรือว่าปัญหาชุมชนแออัดค่ะ วันนี้นะครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูในบางปัญหานะคะ ปัญหาแรกที่คุณครูจะให้นักเรียนดูเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเป็นระยะเวลาที่ยาวนานก็คือปัญหาความยากจนค่ะ ปัญหาความยากจนนะคะในสังคมเราเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างกว้างขวาง ทั้งในชุมชนเมืองแล้วก็ชนบทนะคะ แล้วก็มีสาเหตุมาจากหลากหลายปัจจัย ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของประชากรนะคะ การได้รับการศึกษาน้อยนะคะ เมื่อได้รับการศึกษาน้อยแล้วเนี่ยก็ทำให้โอกาสในการประกอบอาชีพเพื่อที่จะเอามาสร้างรายได้ในนักเรียน มันก็น้อยตามไปนะคะ ปัญหาที่ทำกินของเกษตรกร เมื่อเกิดความยากจนเหล่านั้นบางทีนะในต่างจังหวัดเนี่ยไม่สามารถที่จะทำมาหากินได้ ไม่สามารถจะทำการเกษตรได้ ก็ต้องย้ายมาในเมือง คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องทิ้งลูกไว้ที่ต่างจังหวัด พอมาอยู่ในเมืองนะคะ ไม่มีที่อยู่นะมาทำงานแบบรับจ้างนะ บางคนต้องเป็นคนไร้บ้าน หรือบางคนก็ไปอยู่ชุมชน ชุมชนที่ว่านี้เรียกว่าชุมชนแออัด นักเรียนคะ ชุมชนแออัดเนี่ยเป็นชุมชนที่คนอยู่ร่วมกันนะคะ เป็นจำนวนมาก แล้วก็อย่างที่ตามชื่อเลยค่ะเรียนแออัด พอแออัดปุ๊บนะคะทำให้ขาดลักษณะสาธารณูปโภคที่ดี ลักษณะทางอนามัยนะคะ ก็ไม่ดีตามไป ชุมชนแออัดเนี่ยนักเรียนจะมีเฉพาะในเมือง ในชนบทไม่มีชุมชนแออัด เพราะอะไรในชนบทจึงไม่มีชุมชนแออัด เพราะว่าในชนบทมีพื้นที่เยอะเลยค่ะนักเรียน ในเมืองมีพื้นที่จำกัด เมื่อคนเพิ่มขึ้นแต่ที่เท่าเดิม มันก็เลยแออัด แนวทางในการแก้ไขปัญหาความยากจนนะคะ 1. ส่งเสริมให้ประชาชนได้รับการศึกษาทางด้านวิชาการและทักษะวิชาชีพต่างๆ ช่วยเหลือเกษตรกรนะคะให้มีที่ทำกิน จัดให้มีการประกันด้านความมั่นคงให้มากขึ้น ปรับปรุงการเก็บภาษีให้เหมาะสมนะคะ คนจนก็ต้องจ่ายภาษีน้อย คนรวยก็ต้องจ่ายภาษีเยอะนะเป็นอัตราก้าวหน้า ปัญหาต่อมาคือปัญหายาเสพติด ปัญหายาเสพติดเนี่ยจะเกิดจากความอยากรู้อยากลอง ความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ไม่ได้รับคำแนะนำที่ถูกต้องจากผู้ใหญ่และบุคคลที่เกี่ยวข้อง แนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะคะ รัฐบาลควรมีนโยบายในการปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังและเป็นรูปธรรมค่ะ แล้วก็สถาบันที่เล็กที่สุดแต่สำคัญที่สุดก็คือสถาบันครอบครัว ครอบครัวนะคะ พ่อแม่ควรจะปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้กับลูก เพื่อป้องกันปัญหายาเสพติด องค์กรเอกชน ก็ควรมีบทบาทในการให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดเช่นกันค่ะ ปัญหาต่อมาคือปัญหาทุจริต หรือที่เราเรียกว่าปัญหาคอร์รัปชันหรือนักเรียนจะได้ยินชื่อที่ว่าปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวงปัญหาเดียวกันหมดเลยนะคะ ปัญหาการทุจริตนะคะในสังคมเนี่ยเป็นปัญหาที่เกิดจากความโลภความไม่พอดีนะคะ ความต้องการบริโภคที่เกินพอดี เกิดความเห็นแก่ตัวนะคะขาดจิตสำนึกทางศีลธรรมและไม่เกรงกลัวกฎหมายค่ะ แนวทางในการแก้ไขปัญหาทุจริตนี้นะคะ ก็คือภาครัฐควรมีบทลงโทษที่เข้มงวดต่อการทุจริต พ่อแม่นะคะเป็นการปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้กับลูกนะคะ เน้นความซื่อสัตย์สุจริตให้กับบุตรหลาน คือสถาบันทางสังคมเห็นไหมคะ ถ้าเกิดสถาบันทางสังคมที่เป็นสถาบันเล็กที่สุดก็คือครอบครัวเนี่ยสอนให้ลูกเนี่ยรู้จักความซื่อสัตย์สุจริตตั้งแต่เด็กเนี่ยเด็กโตขึ้นมาก็จะมีนิสัยที่ไม่อยากจะไปโกง ไม่อยากจะไปกินนะคะนักเรียน องค์กรทุกภาคส่วนนะคะ ต้องตระหนักถึงความสำคัญและเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ต้องประกอบอาชีพอย่างสุจริตแล้วก็เป็นระบบปัญหาที่สำคัญปัญหาต่อมาคือปัญหาสิ่งแวดล้อมค่ะนักเรียน ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะคะ เป็นปัญหาที่เกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า ควันพิษท่อไอเสียรถยนต์ การทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองนะคะ การทิ้งน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม ปัญหาเหล่านี้เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อม ทุกวันนี้เราเจอปัญหาสิ่งแวดล้อมเยอะแยะไปหมดเลยได้ยินเรื่องภาวะโลกร้อนนะคะ หรือว่าเรื่องPM 2.5 ที่เราได้ยินมาในช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะ เกิดจากการกระทำของมนุษย์ทั้งสิ้นเลยนะคะ ปัญหาน้ำท่วมนะคะ ปัญหาภัยแล้งนะคะ มนุษย์ก็เป็นสาเหตุใหญ่ที่ทำให้เกิดปัญหาเหล่านั้นนะคะ แล้วเราก็ต้องแก้ปัญหายังไงล่ะ แนวทางในการแก้ปัญหานะคะนักเรียนก็คือต้องปลูกฝังความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะ รณรงค์ให้ประชาชนหันมาใช้พลังงานทดแทนให้มากขึ้น คราวนี้นะคะนักเรียนเรามาดูแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมไทย สังคมไทยนะมองเป็นองค์รวมนะคะนักเรียนรัฐบาลควรออกกฎหมายเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันปราบปรามผู้กระทำความผิดอย่างจริงจังค่ะ รัฐบาลนะคะก็ต้องร่วมมือกับเอกชนนะคะแล้วก็ทำงานแก้ไขปัญหาเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความรู้แก่สมาชิกในสังคม เพื่อให้เกิดความเข้าใจและป้องกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้ จัดให้ประชาชนได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็มีงานทำยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้นค่ะ วิธีการป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมที่ดีที่สุดนะคะ นักเรียนก็คือส่งเสริมนะคะการศึกษาให้กับประชาชน ให้ประชาชนเนี่ยได้ตระหนักถึงสาเหตุของปัญหา และแนวทางในการแก้ปัญหา เมื่อเราสามารถตระหนักอะไรได้จากใจเราเนี่ยนักเรียน เราก็จะไม่ก่อให้เกิดปัญหาเหล่านั้นตามมาค่ะแนวทางการพัฒนาสังคมไทยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยการพัฒนาสังคมไทยนะคะคือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมคำนี้มาอีกแล้วนะคะเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางสังคมตามแผนนะคะการพัฒนาสังคมของไทยนะเริ่มตั้งแต่สมัยจอมพลแปลกพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีได้ก่อตั้งคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติขึ้นมานะคะมีหน้าที่เสนอความคิดและแนะนำรัฐบาลในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจของประเทศเมื่อจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ปรับโครงสร้างการทำงานและเปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะคะโดยจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่1นะคะปัจจุบันประเทศไทยนะคะได้ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นฉบับที่ 12 แล้วในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะนักเรียนเราใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาตินะคะเป็นฉบับที่ 1 นักเรียนเห็นอะไรที่แตกต่างไหมคะที่คุณครูพูดไปยาวๆเมื่อกี้นะคะแผนนี้นะคะเริ่มในพ.ศ. 2504 นะคะใช้แค่พัฒนาเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวในปัจจุบันนะคะนักเรียนประเทศไทยนะคะได้ใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติเป็นฉบับที่ 12 แล้วใช่ไหมคะก็คือเราจะใช้ตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปี 2564 นะคะแผนนี้นะคะเราได้นำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมาปรับใช้ด้วยเราได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ตั้งแต่ฉบับที่ 9 ถึง 11 แล้วนะคะแล้วก็ 12 ก็ได้น้อมนำมาอีกฉบับหนึ่งนะคะเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและช่วยให้สังคมไทยนะคะสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงเกิดภูมิคุ้มกันและมีการบริหารจัดการนะคะที่เป็นระบบเหมาะสมนะคะส่งผลให้การพัฒนาประเทศไปสู่ความสมดุลและยั่งยืนค่ะมาถึงคำถามท้ายบทแล้วนะคะนักเรียนวันนี้ครูมีให้นักเรียน2คำถามนะคะคำถามแรกจากถามนักเรียนทุกคนว่าปัญหาสังคมคืออะไรและปัญหาสังคมไทยที่สำคัญมีอะไรบ้างนักเรียนมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาทางสังคมนั้นอย่างไรข้อ2นะคะในสถานการณ์ที่โลกเกิดโรคระบาดนักเรียนคิดว่าจะส่งผลให้ประเทศไทยเกิดปัญหาสังคมใดตามมาบ้างให้นักเรียนเสนอช่วยกันนะคะเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบการจัดการเรียนการสอนเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน